ถ้าอยากให้กูยกโทษให้ มึงว่ายน้ำเข้ามาหากูภายใน3 นาที
มึงอย่ามาเอากูเลยน้อง น็อก ไอ้น็อก ไอ้น็อก ไอ้น็อกตื่นดิวะน็อกน็อก
อะไรวะ เฮ้ยไอ้กอน
ปิดจับกูแล้ว
มึง ที่มึงจะทำอะไรกู กูเพิ่งอกหักมานะเว้ย
อกหักมาแล้วกับกูไหมล่ะ
คงมีเพียงแค่รักกัน แล้วรักนั้นมันมีสุขไหม คงเป็นเพียงเราเผลอไปไม่ตั้งใจ จะรักกันให้มันยั่งยืนฝืนไปตรมใจเปล่า อยู่เดียวอาจ